และการรอคอยของเราก็ได้มาถึงสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะทราบว่าตัวละครกรอบแดง 4 ขั้นอันนี้เนี่ยจะอัปเดตเป็นสีอะไรต่อจากนี้ รวมไปถึงมีเนื้อเรื่องใหม่ของเจ้าตัวโฟอาร์มอีกด้วย เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอนี้แบบเต็มๆก็อย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest Mobile และในวันนี้เราเองก็เข้ามาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์จีนหรือที่เพื่อนๆชอบเรียกกันว่าจีนย่อ และก็ต้นคลิปผมเองก็ได้เกริ่นหรือกล่าวไปเลยนะครับว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาดูการอัปเดตหรือการอัปเกรดใหม่นะสำหรับกรอบตัวละคร ว่าต่อจากกรอบแดง4ขั้นเนี่ยมันจะอัปเดตไปเป็นกรอบอะไรกันได้บ้าง ซึ่งตัวข้อมูลอันนี้เนี่ยหรือการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าตัวเกมมันอัปเดตมานานมากๆแล้วนะ เพียงแค่ว่ากรอบใหม่อันนี้เนี่ยมันจะปลดล็อกตอนเลเวล 120 รวมไปถึงด่านภายในเกมนะตรงนี้ด้วยนะฮะที่มีเมฆหมอกบังอยู่ ถ้าเรามีเลเวล 120 ขึ้นไปเนี่ยมันก็จะปลดล็อกด่านใหม่ แล้วก็จะปลดล็อกพวกฟังก์ชันการอัพกรอบตัวละคร เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกรอบของมันดีกว่าว่ากรอบอันใหม่อันนี้เนี่ยจะสวยงามขนาดไหน นี่เลยครับสำหรับกรอบอันใหม่นะครับจะออกเป็นสีแนวประมาณแบบไฟนะ อารมณ์เหมือน fire นะครับผมอาจจะมองเป็นสีรุ้งก็ไม่ใช่นะ จะมองเป็นสีไฟ pure ก็ไม่ใช่ จะมองเป็นสีส้มปนเหลืองก็น่าจะได้อยู่ แต่เท่าที่ผมมองจริงๆแล้วเนี่ยก็ออกเป็นแนวไฟหรือเปลวไฟมากกว่าสำหรับตัวละครที่เขาอัพมาเนี่ยจะมีอยู่ตั้งแต่เจ้าตัวหมาเฝ้าบ้าน เด็กดอกร่างที่ 2 นี่ก็น่าจะอัพมานะครับเลเวล120 เกลวินก็อัพมาโบรอสร่างรีมูฟฟอร์มน่าจะอัพมาเหมือนกันนะเพราะว่าขอบด้านบนกับขอบด้านล่างเนี่ยมันจะออกเป็นแนวส้มๆแดงๆแล้วก็ปนเหลืองนะครับส่วนโซนิกร่างที่ 2 ก็ปลดล็อกกรอบมาเช่นเดียวกันสำหรับกรอบตัวนี้เนี่ยก็จะอัพข้ามมาจากขั้นที่ 4 กรอบแดงเลยนะ เมื่อเราอัพมาแล้วเนี่ยค่าพลังในทีมจะเพิ่มเยอะมากๆเลยคุณผู้ชมเพราะว่าผมไปเห็นคลิปของคนจีนมาอยู่มันเพิ่มกันเป็นล้านๆเลยนะและที่สำคัญวัตถุดิบในการอัพกรอบนี่คือแม่งใช้โคตรเยอะกะว่าจะไปแคปรูปมาให้อยู่แต่ไม่รู้ว่าคลิปอยู่ไหนนะต้องขออภัยด้วย เอาเป็นว่าในส่วนนี้เนี่ยก็คงจะหายข้อข้องใจกันสักทีหนึ่งนะครับว่ากรอบแดงขั้นที่ 4 แล้วเนี่ยจะกลายเป็นกรอบอะไร พอดีผมเห็นคนดูเนี่ยถามกันมาเยอะมากๆเลยนะว่าพี่กรอบแดงขั้น 4 แล้วจะกลายเป็นกรอบแดงขั้น 5 หรือเปล่า หรือจะกลายเป็นกรอบรุ้ง ผมเองก็ขอสรุปเลยนะครับว่ามันเป็นกรอบแบบ fire นะ หรือแปลเป็นไทยก็คือเปลวไฟนั่นเอง และเดี๋ยวต่อมาผมเองก็จะมาทำการเล่นเนื้อเรื่องใหม่ภายในตัวเกม One Punch Man The Strongest กันนะ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยเขาจะปลดเนื้อเรื่องในซีซั่น2 มาให้เราเล่นทั้งหมด 3 เนื้อเรื่อง อันแรกก็จะเป็นคิงตอนต้นเรื่องเลยนะครับแล้วก็อันที่ 2 จะเป็นกาโร่ส่วนอันที่ 3 จะเป็นโฟอาร์มเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกันได้เลยนะฮะเริ่มแรกก็เป็นน้องกาโร่นะมาหาเจ้าตัวไอเด็กน่าจะเด็กคางตูดนะครับที่ว่ามันมาหาข้อมูลเนาะเกี่ยวกับฮีโร่นะครับในสมุดของไอเด็กคางตูดไม่น่าจะคางตูดดิเรียกว่าคางแหลมแล้วกันนะกับปากจู แต่หน้ามันกวนตีนจริงๆนะครับแล้วมันก็บอกข้อมูลไปนะครับว่าไอ้เจ้าเกนจิเนี่ยมันก็เป็นฮีโร่เหมือนกันนะซึ่งตัวละครเกนจิตัวนี้เนี่ยก็เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์จีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบอกเลยว่าตัวละครของมันเนี่ยใช้ได้อยู่พอสมควรนะถึงจะเป็นระดับ SR แต่ก็โอเคอยู่พอควรเลยจังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเขาก็นั่งหาข้อมูลกันไปนะมีรูปตกใจด้วยคุณผู้ชม กาโร่ก็คุยกันไปเด็กตูดก็คุยมายังไงกันเอ่ยมันก็เอ๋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 กันอยู่อย่างนั้นแหละมันจะเอ๋อะไรกันเยอะแยะวะน่ะ โอเคตอนนี้รู้สึกว่ากาโร่จะเบื่อนะเดี๋ยวไปล่าฮีโร่กันดีกว่านะครับผมก็มาถึงฉากน่าจะเป็นในเมืองนะโอ้มาหาไอ้บอลทองนี่เองฉากนี้ก็เป็น Anime เลยนะครับผมที่มาหาเรื่องบอลทองนะบอลทองบอกว่าถ้าอยากมีเรื่องกับฉันก็ไปเจอข้างนอกสิไอ้หนู โอเคฮะจังหวะนี้บอลทองก็ห้าวนะครับผมเหมือนใน Anime เป๊ะๆเลยนะโอเคยิงกระสุนมาก็เฉียดเฉียดไปนิดนึงนะ ทำเอาแบบกาโร่ตกใจเลยคุณผู้ชมได้เวลาสู้นะครับเป็นบอลทองนะสู้กับกาโร่ก็จัดกันไปครับผมบอลทองติดบทขยี้ไปหนึ่งทีโดนเคาะมาหนึ่งดอกเรียบร้อยฮะ นอนสลบแบบง่ายดายนะแล้วก็คู่หูของเขาก็พุ่งมาช่วยกันพอดีสำหรับสติงมาแต่เหมือน Anime เป๊ะๆนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย บางทีมันก็ทำมาดีเหมือนกันนะเนี่ยสำหรับเนื้อเรื่องในเกมนะ ก็สปริงมาแต่ก็เปิดกันไปครับผม damage เข้าอีกแค่1 2 3นะปลาฉลามขึ้นบกโดนสับหัวกลับมา7 2 3ถึงกันล่วงเลยฮะแล้วก็ดูลูกตามดิคุณผู้ชมมันตาบวมด้วยนะ เอ้ยออกแบบมาดีเหมือนกันนะเนี่ยจังหวะนี้ปู่บอมกับซิลเวอร์แฟงเราทำการออกโรงแล้วหลังจากนี้ไปก็น่าจะไปเจอกับไอ้เจ้าตัวโฟอาร์มนะผมจำได้แม่นนะนี่เลยมาแล้วครับสำหรับโฟอาร์มมนุษย์สี่แขนของเรานะ โดนซิลเวอร์แฟงทะลวงไส้แน่มึงช็อตนี้ยังไงดีในเกมภาพในเกมจะสวยไหมเอ่ยเดี๋ยวขอลองดูหน่อยเซ ให้เราจัดทีมด้วยว่ะคุณผู้ชม ขอเอาเป็นซิลแฟงทำการ ulti แล้วกันนะมันจะได้อิงตาม Anime แบบเป๊ะๆอ้าว แต่ทัตสึมากิผม damage แรงเกินไปยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ลืมเปลี่ยนตัวละครไงคุณผู้ชม บางทีมันก็ตีแรงเกินนะแล้วก็เนื้อเรื่องจบแค่นี้เนี่ยนะปะโถ ฉากที่กาโร่แม่งนั่งคุยกับเด็กยังนานกว่าสู้กับโฟอาร์มเลยอะคุณผู้ชมโอเครับตั๋วแดงมาครับ2ใบ จบแล้ว สำหรับเนื้อเรื่องใหม่อันนี้โอ้โหต้องรออีกหลายอาทิตย์เลยนะหรืออีกหลายเดือนกว่าเนื้อเรื่องใหม่จะมาเพิ่มเติมอีกภายในเกมส่วนเรื่องตัวละครใหม่นะตอนนี้เท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะฮะจากทางแฟนเพจของเขาแบบเป๊ะๆเลยนะสรุปแล้วนั่นก็คือเขายังไม่ spoil นั่นเองคุณผู้ชม <laughs> โอ้โหต้องรอสักประมาณวันที่27หรือวันที่28นะ กว่าเขาจะลงรูป spoil เดี๋ยวผมพามาให้ดูแนวทางแล้วกันเวลามันจะมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆหรือมีอะไร return มาเนี่ยมันก็จะโพสต์ spoil แบบนี้นี่แหละอย่างเช่นเจ้าตัวกาโร่ return เห็นไหมเขาก็จะโพสต์ spoil Hellfire Flame return หรืออุปกรณ์ Hellfire Flame มาเขาก็จะโพสต์ spoil แล้วก็ตอนนั้นก็จะมีเรื่องข่าวของโบรอสร่างรีมูฟฟอร์มเขาก็จะโพสต์ spoil แบบนี้เหมือนกันซึ่งคนที่มาให้รูป spoil เนี่ยจะเป็นทางทีมงานของตัวเกมโดยตรงเลยนะครับผมซึ่งจะไม่มีการแบบอุปโลกมั่วซั่วเดา skill แบบโป๊ะปะโป๊ะปะกันแบบมั่วๆเลยนะเพราะฉะนั้นใครที่ติดตามดูช่องผมเนี่ยก็บอกได้เลยว่ารับรู้ข่าวสารข้อมูลแบบครบถ้วนชัดเจนและถูกต้องอย่างแน่นอนฮะคุณผู้ชม อวยเข้าตัวเองไว้ก่อนแล้วกันนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมไม่อยากให้พลาดเลยนั่นก็คือ One Punch Man 3D ซึ่งตัวเกมอันนี้เนี่ยกำลังจะเปิดให้เราได้เล่นแล้วนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นใครที่ไม่อยากจะพลาดเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมไว้เพราะว่าผมเองเนี่ยก็ทำการติดตามข่าวสารจากทางแฟนเพจมันอยู่แทบทุกวันเลยนะอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเขาก็จะโพสต์รูปการจัดทีมภายในเกมมาให้เราดูว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมีรูปลักษณ์หน้าตาอะไรยังไงบ้างซึ่งเท่าที่ผมดูแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าผมเกลียดกระบองเหล็กอะตอมิกอย่างมากเลยนะเพราะว่ามันเลือกหน้าตามาได้แบบ ไม่ค่อยเท่คุณผู้ชมและที่สำคัญกระบองเหล็กกับอะตอมิกดันเป็นสายเทคนิคด้วยเว้ยเฮ้ยบางทีเราเองก็ต้องทำความเข้าใจกันอีกเยอะนะว่าไอ้สายกลมๆเทคนิคอันนี้เนี่ยมันคืออะไรได้บ้างส่วนแนวทางการเล่นเนี่ยก็จะคล้ายๆกับ One Punch Man The Strongest เลยเพียงแค่ว่าแนวเกมอาจจะปรับเปลี่ยนเนื้อเรื่องไปค่อนข้างเยอะนิดนึงแล้วก็ภาพเนี่ยจะสวยอย่างมากส่วนตัวละครภายในเกมนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามีเยอะมากๆนะไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่มาจาก Anime ก็มีตัวละครที่มาจากมังงะก็มีนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากเล่นตัวละครใหม่ๆเนี่ยก็ไม่ควรพลาดเลยนะสำหรับเกม One Punch Man 3D อันนี้ก็เป็นรูปโมเดลตัวละครของเจ้าตัวLightning Genji นะทำออกแบบมาได้สวยกว่า One Punch Man The Strongest ค่อนข้างเยอะเลยและก็ส่วนข้อมูลอื่นๆที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือเขาเปิดเผยเรื่องรายละเอียด skill นิดๆหน่อยๆมาให้เราได้ดูกันอย่างเช่นเจ้าตัว EI อังเนี่ย skill จะไม่เหมือนกับ One Punch Man The Strongest นะเขาจะปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือตัวละครแต่ละตัวเนี่ยสามารถใส่ rune ได้ด้วยจะคล้ายๆเหมือนกับพวกเกม MOBA แต่ละ rune หรือแต่ละชิปเนี่ยน่าจะเพิ่มพวกเลือดเพิ่มพวกพลังโจมตีเพิ่มพวกการป้องกันการลบต่างๆแล้วเนาะแล้วก็ภาพต่อมาเนี่ยจะเป็นการใส่ชิปให้เราได้ดูนะครับผมแต่ละชิปเนี่ยจะมีดาวบอกด้วยแล้วก็ตอนนี้ภายในเพจของเขาเนี่ยพยายามอัปเดตเกี่ยวกับตัวละครใหม่ๆมาให้เราได้ดูตลอดเลยนะอย่างเช่นรูปนี้เนี่ยน่าจะเป็นฟูบุกินะครับร่างแรกแหละธรรมดาเนาะแล้วก็จะมีพวกรูปภาพในเกมนะครับมาให้เราได้ดูด้วยพวกฉากต่อสู้ต่างๆจะมีให้เราได้เห็นก่อนเป็นแบบน้ำย่อยน้ำย่อยนะรูปนี้ก็จะมีทัตสึมากิไซตามะจีนอสแล้วก็เจ้าตัวโซนิกชาลันโคก็มีนะสำหรับเกมนี้เอาเป็นว่าถ้าตัวเกมเปิดเมื่อไหร่ผมทำคลิปมาบอกต่อให้เพื่อนๆทุกท่านเนี่ยรับทราบกันอย่างแน่นอนฮะและเดี๋ยวเราจะมาจบคลิปนี้ไปด้วยภาพที่อัปเดตมาล่าสุดนี้เลยนะสำหรับข้อความนี้เนี่ยจะเป็นการทักไปถามหาทีมงานนะครับว่าตัวละครตัวใหม่ที่กำลังจะเข้าในเร็วๆนี้เนี่ยคือตัวอะไรสรุปทีมงานตอบและส่งรูปมาให้เราดูดังนี้นี่เลยครับน่าจะเป็นรูปหน้าของทีมงานนะ นึกว่า spoil ตัวใหม่อุตส่าห์ลุ้นจนตัวเก่งปะโถเอ้ยยังไงถ้าหากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้หรือถ้าไม่ชื่นชอบอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมมาที่ด้านล่างใต้คลิปของผมได้เลยและสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนจะปิดคลิปนี้กันไปอย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน